ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ วันมหาวิปโยคของโจนาธานวูดเกตสุดยอดแห่งวันเดบิวต์อดีตกำลังสำคัญของลีดในรุ่นคะนองลูกหนัง เป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้สโมสรได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก่อนจะย้ายไปนิวคาสเซิลเพื่อพยุงสโมสรวูดเกตไม่ใช่ธรรมดานะครับแต่เป็นผู้เล่นเกรดสูงที่ไม่มีใครคิดว่าวูดเกตจะเป็นเกรดส่งนอกด้วยเพราะต่อมาเขาเซ็นสัญญากับมหาอำนาจสเปนนั่นคือเรอัลมาดริดและนี่คือต้นธารของเรื่องราวนี้ครับวันมหาวิปโยคของโจนาธานวูดเกตแฟนบอลที่ทันช่วงโทนี่วูดซัมยังเป็นผู้บริหารประเทศน่าจะจำกันได้ว่าในความรุ่งเรืองเข้าขั้นของวูดเกตที่ยืนคู่กับเรโอเฟอร์ดินานด์ที่ลีดบางสายตาอาจจะมองเหลื่อมๆไปว่าเขาเก่งกว่าริโอไปอีกเวลหนึ่งร่างกายเขาสูงใหญ่แข็งแรงแกร่งเต็มแผ่นมีพรสวรรค์ขยันมากเหลี่ยมเชิงบอลเกมรับก็แก๋วทางดีดักเก่งเป็นสายบุญที่สายตาดีเยี่ยมช่วงฟิตชื่อเขาติดอยู่ในวงสนทนาว่าตอนนี้ใครคือกองหลังที่ดีที่สุดในอังกฤษเสมอเพราะมีศักยภาพที่ผู้เชี่ยวชาญมองไปตรงกันว่าอาจจะเป็น world class ได้แต่หลังๆเริ่มติดเจ็บนิวคาสเซิลซื้อเขามาทั้งที่รู้ว่าเขามีชนักนั่นทำให้ทีมบริหารแทบไม่อยากเชื่อว่าเรอัลมาดริดจะมาเซ็งวูดเกตต่อจากพวกเขา มีเรื่องเล่าว่าตอนนั้นครับเรอัลกำลังสนใจในตัวของกาเบรียลมิลิโตเช่นกันแต่มันไม่เกิดขึ้นเพราะตรวจร่างกายไม่ผ่านแต่วูดเกตกลับผ่านซะอย่างนั้นเรอัลมาดริดจ่าย 20 ล้านยูโรเป็นค่าตัวของดาวรับวัย 24 ปีลือกันว่าลือนะครับลือว่าเบคแฮมนี่แหละเป็นคนแนะนำให้เรอัลมาดริดซื้อเพราะมองว่าวูดเกตคือผู้เล่นอังกฤษที่เก่งพอสำหรับเรอัลซีซั่นแรกไม่ได้เล่นเลยพักฟื้นอย่างเดียวต่อมาก็หลุดฟอร์มทั้งจากเจ็บด้วยจิตแตกด้วยจนต้องย้ายกลับอังกฤษพร้อมกับถูกโหวตให้เป็นการเซ็นสัญญาที่แย่ที่สุดของเรอัลมาดริดประจำศตวรรษที่ 2 ปิดตำนาน 14 แมตช์ที่เรอัลมาดริดและ 1 แมตช์ในความทรงจำนั่นคือแมตช์นี้ที่เป็นวันมหาวิปโยคของเขาวันนั้นครับเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติกบิลเบาวันนั้นเป็นวันดีแฟนบอลเต็มสนามหลังจากซ่อมกันไม่รู้จะซ่อมอะไรมานานแล้ววูดเกตก็ได้โอกาสลงสนามสักทีในรอบ 17 เดือนมันเป็นการเปิดตัวในฝันชัดๆแถมไม่ทันถึงครึ่งชั่วโมงวูดเกตก็เบิกสกอร์ได้จากจังหวะที่บิลเบาขึ้นมาทางซ้ายแล้วได้โอกาสยิงวูดเกตหวังดีหวังช่วยกาซิยาสด้วยการเคลียร์ให้ก่อนหนึ่งชั้นบอลเปลี่ยนทิศพุ่งเข้ากลางประตูไปเลยกาซิยาสขยับไปผิดทางใช่ครับวูดเกตทำเข้าประตูตัวเองในนัดแรกที่ลงสนามให้กับเรอัลมาดริดเห็นได้ชัดว่าสนิมยังเกาะตัวเขาเต็มร่างเข้าครึ่งหลังมาดริดลุยแหลกเอาประตูคืนได้จากโรบินโยที่หม่งลูกโยนจากแบ็คแฮมเข้าไปและต่อมาอาร์นายก็สปีดฉีกแนวรับไปเอาบอลจากกูตีจนได้แล้วยัดให้ราอูลกดหน้าประตูเรอัลนำ2-1โอ้โหดูครับกูตีเท้าเขาเนี่ยน้ำหนักช่างทองจริงๆเพื่อเล่นสบายกันไปหมดเวลาลงเล่นเหมือนเรากำลังลืมความผิดพลาดของวูดเกตไปแล้วแต่ในนาทีที่ 65 วูดเกตใช้ร่างกายดักเอ็กซเบเลียแบบ body checking ในจังหวะที่อาจจะหลุดเดี่ยวได้ตรงกลางสนามแต่กรรมการก็เคี่ยวไปนิดครับเรียกเขามาแจกใบเหลืองที่ 2 แล้วชูใบแดงให้เขาไปอาบน้ำเป็นคนแรกแบบที่ผู้เล่นเรอัลมาดริดหลายต่อหลายคนต้องวิ่งกรูกันเข้ามาขอความยุติธรรม ดูสีหน้าของวูดเกตครับ รอวันนี้มา 13 เดือน นับตั้งแต่ย้ายมา เปิดศักราชด้วยการทำเข้าประตูตัวเอง แล้วได้ใบแดงไปแบบน่าเศร้า แต่ระหว่างที่เขาเดินออกจากสนาม แฟนบอลบางส่วนก็ปรบมือ และส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจเขานะครับ มาดริดไม่แพ้ในเกมนี้นะครับ เพราะราอูลมาย้ำชัยได้อีกครั้ง แต่เรื่องราวของวูดเกตนั้นเป็นข่าวใหญ่ทุกหน้าสื่อ ที่พร้อมจะขย่ำเขา เขาเปิดตัวแบบนี้เลยไม่รอด ต่อมาเขาได้โอกาสบ้างครับ และก็ทำได้ดีซะด้วย แต่อาการบาดเจ็บที่เกาะกินทำให้สุดท้ายแล้ว เขาก็แทบไม่ได้ลงเล่นเลย และต้องย้ายกลับอังกฤษในเวลาต่อมากลีบเมฆจึงเป็นที่อยู่อาศัยของชื่อเสียงของวูดเกต เขาไปเล่นให้มิดเดิลสโบรได้ไปช่วยสเปอร์ แต่ก็ไม่เหลือเค้าความแห่งเด็กดาวรับแห่งยุค แค่พอเล่นได้ ประคองได้ และไม่ได้พัฒนาไปได้เท่ากับเพื่อนร่วมรุ่นอย่างริโอ หรือว่าจอห์นเทอร์รี่ น่าเสียดายครับที่เขาไปไม่ถึงคาดที่หลายคนคาดไว้ อาการบาดเจ็บที่เรื้อรัง พังทลายทุกสิ่งทุกอย่าง ความมั่นใจนั้นก็ด้วย การไม่ได้เล่นปีหนึ่งเต็มๆ มันทรมานแค่ไหนกันนะสำหรับนักฟุตบอล แม้จะมีความสุขแค่ไหนก็ตาม ที่ได้อยู่กับสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แห่งหนึ่งของโลก แต่ฝันร้ายที่มีร่วมกันนั้น มันยากจะลืมจริงๆครับ ไม่ว่าเวลาจะผ่านมาเท่าไหร่และก็ตามครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ